มาโอเคเต้นโชว์หน่อย
ฝั่งนี้ง่ายกว่า นะเบียร์ ฝั่งนี้ง่ายกว่าไหม
นั่นแหละง่ายสุดแล้ว นี่มันโดนแดดโดนอะไรเยอะ แล้วยังมีประตูบังอ่ะ นู่นแหละ
ตัดเลยค่ะตัดเลยค่ะ
แล้วแสดงผมไม่ได้เยอะได้เดี๋ยวแบบดูดิ แล้วเส้นผมไม่ได้เยอะได้เดี๋ยว
เอางานแบบ
มันโดนแดดโดนอะไร
ขายง่ายๆราคาถูกๆกันไปพี่อันเนี้ย ลงเมื่อกี้เลยลงสดๆเลย ลงปุ๊บก็แบบมาเปิดให้เลยนะ
ฝั่งนี้ป่ะ
เป็นเสื้อยืดแฟชั่น ไซส์คือแบบกำลังดี ป้ายซิมบ้า พี่เอาเบอร์เหรอเดี๋ยวปักหมุดให้ นี่ค่ะใครจะเอาเบอร์โทร <coughs> มา ราคาเดิม สองพันเก้าร้อย บาทนะคะพี่ ลงใหม่เมื่อกี้เลยงานสะอาดมากป้ายห้อย <coughs> เสื้อยืดแฟชั่นคือแบบพี่ไม่เชยไม่เอาไม่ใช่น้องโบราณนะเสื้อยืดแฟชั่นเลยพี่ดูดิ สองพันเก้าร้อย รุ่นเนี้ยต้นทุนไม่ถึงสิบบาทนะเพราะว่ามันได้ราวๆกับสามร้อยตัวนะคะไซส์กำลังดีกลางๆอวบๆไม่เล็กไม่ใหญ่พี่คือไซส์ดีแล้วก็สีสดผ้าใหม่นะคะเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียน้อย จัดให้ในราคา สองพันเก้าร้อย บาทค่ะ ผ้าไม่หนาผ้าบางใส่สบายเหมาะกับหน้าร้อนแบบนี้อีกแล้วจ้ะ บอกเลยนะคะพี่ต้นทุนถูกมากไม่ถึงสิบบาท พี่เอาไปขายกันแบบ ตัวละ บางคนน่ะเขาบอกว่าเขาเปิดร้านทุกอย่างยี่สิบ เนี่ยเขาเอาไปใส่กระบะหน้าร้านเขา ทุกอย่างยี่สิบตัวละยี่สิบ ก็ได้พี่ไม่ไม่รีบไม่ร้อนนะคะ เนี่ย เสื้อยืดแฟชั่นเลยใส่ได้ตั้งแต่เด็กวัยรุ่นนะคะวัยกลางคนก็มีมันผสมกันนะคะพี่ ขายง่ายๆเลย เปื้อนเสียน้อยนะ บอกเลยว่ารุ่นนี้ค่อนข้างสะอาด ขอโทษค่ะ เพิ่งมาเป็นแนวไหนเหรอคะ เนี่ยพี่ให้ดูทุกตัวเลยค่ะ ใครที่เพิ่งเข้ามาลูกค้าดูรีวิวได้เลยนะ หยิบให้ดูทุกตัว งานคือประมาณนี้เป็นเสื้อยืดแฟชั่น สาวค่อนข้างอวบหน่อย ไซส์เล็กไม่ค่อยมี S S M อ่ะไม่ค่อยมี ส่วนใหญ่จะอยู่ประมาณ L เอ็กซ์ แอล สอง เอ็กซ์ แอล นิดหน่อย เป็นเสื้อยืดแฟชั่นค่ะลูกค้า เนี่ย ใส่ได้หมดเลยทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่นะคะพี่ ราคา สองพันเก้าร้อย บาท ใครรับกระสอบรีวิวพิมพ์ว่ารับรีวิวนะคะ จัดส่งฟรีได้ทุกตัว ใครจะสั่งกระสอบใหม่สั่งได้เลยของลงล็อตใหม่เมื่อเช้านี้เองนะคะ งานผ้านิ่มๆพี่ผ้าบางนะคะ ใส่สบาย คือผ้านอกอะพี่ เสื้อยืด เสื้อยืดแฟชั่นแล้วผ้านอกนะ แล้วต้นทุนไม่ถึงสิบบาท งานแบบ ไม่มีประสบการณ์ก็ขายได้พี่ ไม่ต้องมีความรู้อะไรก็ขายได้รุ่นเนี้ย เอาไปวางไว้ให้คนเลือกเลยบางคน เอาไปกองตลาด โอ้ย สามตัวร้อย สี่ตัวร้อยพี่ แล้วแต่ใครอยากได้กำไรเยอะกำไรน้อยนะคะ เนี่ยป้ายยังติดอยู่เลย งานดีค่ะพี่ ขายดีมากเลย ลูกค้าที่ซื้อซื้อกันอยู่ประจำนะ เขาขายดีมากเลยนะ เนี่ยผ้ามันดีนะพี่ แล้วมันไม่ใช่แบบว่า อุ้ยแบบ แก่หรือโบราณอะไรอ่ะ คือมันแบบค่อนข้างที่จะน่ารักอะพี่ ดีเทลน่ารักนะ มีโปโลติดบ้างนะคะ ของผู้หญิงนะ รุ่นนี้ของผู้หญิงนะคะ มันจะได้เกือบเกือบสามร้อยตัวเลยพี่ สี่สิบห้าโล สีสดพี่ ผ้าคือแบบยังใหม่อยู่เลยอะ เป็นงานที่แบบคุ้มค่างานหนึ่งเลย คือแบบต้นทุนเฉลี่ยต่อตัวไม่สูงนะคะ แล้วผ้าเนี่ย พี่ได้ผ้าแบบค่อนข้างที่จะสะอาดด้วยนะคะ เสื้อยืดใส่ได้ตลอด ใส่ได้ทุกโอกาสนะคะ โอ้ยร้อนมาก ต้องหาเสื้อคลุมซักมาใส่ เนี่ยมันเป็นงานแบบป้ายนอกนะพี่ เนี่ยอย่างตัวเนี้ย หยิบมาไม่ได้ตั้งใจ เดี๋ยวแป๊บนึงโฟกัสปะ อย่างตัวเนี้ย made in Korea เห็นปะ คือมันเป็นผ้านิ่มๆ ไม่ใช่ผ้าแบบบ้านเรานะ น้องไม่ได้ให้ดูเมื่อกี้ ตัวเนี้ยก็คือทอมมี่ เนี่ยพี่ทอมมี่ก็มี เนี่ยค่ะ สีคือแบบสดมากนะพี่ สกรีนดี สกรีนแน่น เนี่ย งานแบบดีมากเลย แล้วผ้าคือแบบอยากจะบอกว่าบางและนิ่มเบามากนะคะ สกรีนแน่นๆ ปัวๆแบบนี้ ปัวปัง ปัวปัง เนี่ยค่ะ ตัวนี้ป้ายยังห้อยอยู่เลย มีมุกมุก ผ้าสะอาดจริง ไม่รู้จะบอกยังไงดีว่าแบบ จริงต้นทุนไม่ถึงสิบบาทมันคุ้มจริงๆนะ เนี่ย จอห์นนิวยอร์ก เนี่ยแบบนี้ก็คือผู้ใหญ่หน่อยก็ซื้อใส่ได้พี่ ใส่ได้ทั้งแบบทุกวัยเลยนะคะ นี่ตัวนี้ก็มีเพชร เนี่ยคือเสียงเพลงมาจากร้านไหนอะหมูท้าเหรอ
ข้างเรานี่ไง หมูกระทะ
หมูท้าเปิดแล้วเหรอ แค่เดินไปดู นี่ตัวนี้เป็นโปโลของผู้หญิงสวยๆเลย เพราะว่า ลี เนี่ยไซส์ M ไซส์ M ก็มีติดบ้างนะ แต่ไม่ไม่ไม่เยอะ
แต่ใส่ชาร์จเลย
แชมเปี้ยนก็มีพี่ แชมเปี้ยน ดูดิ
อันนี้เสร็จแล้ว
ใหม่ปะพี่ เนี่ยเอาใหม่ปะดูดิ เนี่ยคือต้นทุนของเสื้อที่พี่จะได้ราคาไม่ถึงสิบบาท ภาพใหม่ๆแบบนี้เลย นั่งแล้วเหรอ สวยจังเลยขอบคุณค่ะ คุณพี่สวย คืองานเนี้ยหนูขายดีไง แล้วเปิดบ่อยด้วย แล้วแบบลูกค้าประจำค่อนข้างที่จะสั่งกันอยู่ตลอดพี่ คือแบบรู้เลยว่าเขาเอาไปแล้วเขาขายได้ ขายง่ายนะคะ บางคนเอาทีห้าลูก สามลูก ห้าลูก ถ้าเป็นแฟชั่นแต่เป็นผู้ชาย ของพี่วาสนาถ้าเป็นผู้ชายก็เหมือนที่หนูรีวิวเมื่อวานนะ เสื้อยืดธรรมดาเลยอ่ะคุณพี่ ของผู้ชายมีค่ะพี่วาสนา เนี่ยเห็นปะ ไซส์ L ตัวนี้ made in สิงคโปร์ มันเป็นเสื้อผ้านอกอะพี่ ผ้าเขาคือดีอะมันไม่ใช่แบบ เนี่ยแล้วดูเขาเย็บดูอะไรดิ มันไม่ใช่เหมือนแบบ งานเย็บโหลถูกๆ ไม่ใช่นะ คือชอบตรงเนี้ยพี่ ตรงที่เขาผ้าเขาดี แล้วเขาราคาถูกมากมากเกินไป จริงๆ เคยพูดไปบ่อยนะ เคยพูดไปบ่อยว่าเมื่อก่อนอะยังไม่รู้จักผ้ามือสองอะยังไม่รู้ว่างานกระสอบมันเป็นแบบนี้ ไปไปจับไปจับผ้ามือสองมาขายต่อพี่ เนี่ยเขาใส่กระบะแบบกระบะใหญ่มากเลยนะ แล้วคนคือมุงแย่งกันอะ เขาขายตัวละสี่สิบบาท เขาเขียนป้ายว่า เสื้อยืด แบบ งานงานนอกอะ คนคือแย่งกันเขาขายตัวละสี่สิบพี่ หนูก็ไปเลือกมาใส่เองหลายตัวเลยนะ เพราะผ้ามันดี เด็กใส่ได้ผู้ใหญ่ใส่ดี ต้องจัดครับพี่น้อง ใช่พี่โจ๊ก จริงอันนี้ไม่ได้แบบพูดเวอร์นะ เนี่ย เนี่ยก็คือแบรนด์เห็นปะ cotton ร้อยเปอร์เซ็นต์อันนี้ made in อะไร เนี่ยดู ขาวก็คือขาวเลยอ่ะพี่ดูดิ ขาวคือขาวจั๊วเลยอ่ะ บางตัวก็เป็นสีพื้น บางตัวก็ตกแต่งนู่นนั่นนี่แล้วแต่ เนี่ย ป้ายยังไม่ได้แกะยังยังไม่ได้ใส่ น่ะ งานเขาคือแบบดีจริงๆผ้าและผ้าดีมาก แล้วที่สำคัญคือกระสอบหนึ่งจำนวนตัวแบบเกือบสามร้อยอ่ะพี่ คือพี่ซื้อไปแล้วพี่คือแบบมีให้ลูกค้าได้เลือกเยอะอ่ะ เนี่ย งานน่ารักนะ ตัวนี้ปักเลื่อมอีกแล้ว วิบวิบวับวับ เนี่ยบางตัวก็มีปักแบบนี้น่ารักน่ารักนะคะ สะอาดจริงๆพี่ไม่ได้โกหก ถ้าไม่นี่ไม่กล้าให้ดูใกล้ๆเลยนะคะ ถ้าได้สัมผัสผ้าคือบอกเลยผ้าดีจริงๆ ว่าจะสั่งยำกินไง แต่เดินไปตอนบ่ายสองโมงก็ยังไม่เปิด ลายดอกก็มี ส่งฟรีค่ะพี่ ถ้ากระสอบรีวิวอ่ะกระสอบเนี้ยคือส่งฟรี
สาม
กระสอบใหม่ค่าส่งจ่ายเองคือ กระสอบรีวิวส่งฟรี เพราะว่า เหมือนว่ายืมลูกค้าเปิดแล้วอ่ะเลยให้ให้ส่งฟรีให้ ถ้าพี่จะเอาลูกนี้พี่พิมพ์ว่ารับรีวิว ใครจะเอาก็คือพิมพ์รับรีวิวได้เลย รับรีวิวก็หมายถึงว่ารับกระสอบที่กำลังรีวิวอยู่
อันหม้อไปเอาสองหม้อแล้ว
ใคร ไอ้อันนี้ซาร่า พี่ตัวนี้ซาร่า ซาร่าค่ะ สวยเลย ผ้าคือใหม่จริงๆ ใครใครนะอะไรพูดถึงใคร อ๋อ
เหล็กมันหนา ยิงไม่เข้า
เจาะไม่ได้เหรอ อุ้ยตัวนี้คือสวยเลยอะบอกเลยอะ เดี๋ยวอย่าเพิ่ง ดูดิผู้ดีมากเลยมันเป็นออกแนวแบบคอแบบเนี้ย เนี่ย บางตัวคือสวยแล้วดูผู้ดี อ่ะพี่วินัยพี่วินัยรับนะคะ พี่วินัยทักแชทเลย บอกว่ารับรีวิวเสื้อยืดแฟชั่นนะคะ จริงได้ไปแล้วพี่จะแบบ ชอบเลยอะ คือสีมันยังสดแล้วผ้ามันยังดีอยู่เลยพี่คือแบบมันเป็นมือสองก็จริงอะแต่งานมันมันโอเคอะในระดับที่ว่าต้นทุนคือแบบไม่ถึงสิบบาท ดูตัวนี้เดี๋ยวเพิ่ง ป้ายห้อยจากพี่วินัยหนูกดไลค์ให้แล้ว พี่ดูป้ายป้ายป้ายห้อยตัวนี้ไซส์ L ป้ายห้อยอยู่เลย พี่นั่งงี้พี่คุยกับลูกค้ารู้เรื่องบอกว่า <laughs> ใครอยากได้นะคะพี่ลองดูรีวิวก่อนเดี๋ยวให้ดูทุกตัวพี่ดูไปเรื่อยๆถ้าชอบก็ค่อยสั่งกันนะคะ ว่างานประมาณเนี้ยพี่เอาไปแล้วพี่โอเคไหมพี่จะขายได้ไหมในราคาที่ว่าต้นทุนประมาณแปดบาทเก้าบาทสิบบาท ตัวนี้ปักน่ารักเลยสีขาวก็ดูดิพี่ ไซส์นะคะพี่อกอะจะอยู่ที่ อกไม่ได้วัดนะหนูก็ไม่ค่อยแบบ คือไซส์ไซส์ L เอ็กซ์ แอล กลางๆอ่ะพี่ไซส์อวบอ่ะ แชมเปี้ยน ทักกลับมาด้วยโอเคพี่ บอกเลยนะคะว่าเป็นงานที่แบบ น่าน่ามีติด บ้านไว้อะพี่สักสักลูกหนึ่งฮะ ห้าสีเหรอ เราจำไม่ได้แล้ว ดูสิแมสอันเนี้ยแบบไม่แข็งแรงเลยอะ อุ้ยตัวนี้ เอช แอนด์ เอ็ม ไหนขอดูหน่อยบางตัวคือเขาก็มีแบรนด์ติดมานะพี่ เอช แอนด์ เอ็ม ตัวนี้น่ารัก อุ้ยแบรนด์อีกแล้วเดี๋ยวให้ดู ตัวนี้ ซี เค ค่ะเนี่ยพี่ไซส์ M มันก็มีบ้างนะแต่คือมันจะมีติดมาบ้างแต่ไม่เยอะหนูก็เลยไม่ได้ไปโฟกัสที่ไซส์ M เท่าไหร่นะคะแต่อาจจะมีติดมา เอาเป็นว่าไซส์อยู่กลางๆกำลังดีอ่ะพี่ไซส์กำลังดีนะคะ อะไรอะ พี่ๆท่านไหนมองแล้วเออว่ะ น่าจะขายได้แล้วคือแบบมันถูกด้วยพี่รีบสั่งกันเข้ามาได้เลย หน้าร้อนน่ะ เสื้อยืดขายดี เมื่อย มันเยอะอ่ะเกือบสามร้อยตัว <coughs> อะไรนั่งปะ นั่งปะ เลชบอกผมใช้แค่กระสอบ
ลอง
ร้อน <laughs> เนี่ยพี่ร้อนนะต้องแบบเนี่ยอันเนี้ยคือบอก ผ้ามันจะบางเบาไม่หนาใส่สบาย ผ้านิ่มผ้าดี บอกเลยว่า คุ้มสุดนะคะคุ้ม สวยพี่วินัยเดี๋ยวพี่วินัยได้ของไปนะ จริงแล้วต้นทุนถูกอ่ะคือเราเราเอาไปขายทำราคาไม่ต้องสูงมากอะเนาะ ให้ลูกค้าแบบ มีกำลังซื้ออ่ะพี่ลูกค้ามีกำลังซื้อบางคนเขาแบบเลือกไปหลายๆตัวอย่างเงี้ยเราก็ขายเร็วนะ บางคนแบบไม่ได้ซื้อนะตัวเดียวอ่ะ จริงอย่างที่หนูบอกอะว่าหนูเคยไปซื้อเขาตัวละสี่สิบบาท จริงนะหนูเคยไปซื้อเขาสี่สิบบาทแล้วหนูไม่ได้ซื้อตัวเดียวด้วยหนูซื้อเป็นสิบ เพราะผ้ามันดีนะคะ พอมารู้จักกระสอบผ้ามือสองอ๋อนี่เองเขาเอามาจากนี่เอง ผ้าดีมากใช่คุณพี่ผ้าดีจริงๆเนี่ยมันมีโปโลติดมาบ้างนะคะ แต่ไม่เยอะตัวนี้ก็คือโปโลของสาวๆ คือถ้าต้นทุนมันสักสามสิบสี่สิบบาทอย่างเงี้ยก็ก็ก็จะไม่ ไม่พูดเยอะนะพี่แต่คือต้นทุนมันแบบไม่ถึงสิบบาทจริงๆหรือว่าพี่ตีแบบตีเอาสบายใจไว้ก่อนคือสิบบาทก็ได้ นะพี่พี่จะขายแบบ สามเก้าสามตัวร้อยอย่างเงี้ยก็กำไรนะแบบเอาไวๆเพราะกระสอบหนึ่งมันจำนวนตัวค่อนข้างเยอะ แบบเกือบสามร้อยอ่ะพี่ บางคนใจร้อนอยากขายหมดเร็วๆ ขายถูกไปเลย มีนะแก๊ป
เหยียบเหยียบไหม
แก๊ป บอกแล้วนี่เมื่อกี้ เปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียน้อยด้วยนะคะพี่บอกเลย ว่าเกรดค่อนข้างสะอาดจริงๆลองได้ใครอยากลองลองได้เลยคือไม่ไม่ไม่เสียหายพี่คือราคา สองพันเก้าร้อย อ่ะพี่ ราคาที่ทุกคนเข้าถึงจับต้องได้นะคะ แล้วแบบเป็นป้ายนอกป้ายแบบป้ายแบรนด์เนี่ยตัวนี้ก็คือ เอช แอนด์ เอ็ม อีกแล้วนะคะฮ่าฮ่าฮ่า เอช แอนด์ เอ็ม ไปเอาแมสใหม่ก่อนนะ บางคนน่ะพี่ ตัวลายสวยๆพี่อาจจะแยกขายเป็นหัวผ้าก็ได้นะถ้ามีเวลานะ พวกแบรนด์อะไรอย่างเงี้ยเนาะ หรือลายสวยๆงานแบบดูแล้วอุ้ย สวยไม่เหมือนใครอะไรเงี้ยมีเวลาหน่อยจะแยกทำราคาก็ได้หรือใครเอาไปราคาเดียวก็ได้นะ งานนี้มันแบบ ไม่ต้องอะไรเยอะแยะเลยพี่ งานขายง่ายนะคะ แล้วขายได้ทั้งปีด้วยไม่มีแบบ เอาเลยอ่ะเนี่ยดูดิน่ารักนะอย่างเงี้ยคือแบบเขาใส่กันนะพี่ เนี่ย เสื้อยืดเงี้ยใส่เสื้อยืดอย่างเงี้ยเห็นไหมพวกดารงดาราชอบใส่นะ แบบไม่มีลายตัวหนึ่งแล้วก็กางเกงใส่กางเกงยีนได้หมด อันนี้แบรนด์อะไรไม่รู้แต่แบบ made in ยู เอส เอ เลยนะ made in ยู เอส เอ เลยสวยเลย แพ็คกระสอบเลยสาวๆได้พี่ได้ทุกตัวเดี๋ยวหนูจะให้ดูทุกตัว เดี๋ยวดูจบเดี๋ยวแพ็คเลย ลูกค้าจะได้สบายใจด้วยนะว่าได้ครบทุกตัวแน่นอนนะลูกค้าสำหรับกระสอบรีวิวนะ สำหรับลูกค้าท่านอื่นนะคะอยากได้เอาไปขายบ้างนะคะ สั่งกันเข้ามาได้เลย งานเสื้อยืดแฟชั่นนะคะ สีน่ากินมาก <laughs> อะไรเนี่ย อันนี้ก็คือ H H and M นะ H and M ราคามันดีอ่ะพี่ก็อยากให้ลองนะคะ พอเวลาต้นทุนมันต่ำอ่ะเราสบายใจอ่ะพี่เวลาเราขายอ่ะ มันกำไรนะคะ ไม่ต้องคิดเยอะด้วยไม่ต้องแบบอุ้ยคำนวณอะไรเยอะแยะเลยเอาไปถึงก็คือแบบ ขายเลยขายได้เลย เว็บปอยเหรอเว็บปอยจะรีวิวไหม เว็บปอยเราเหลืออะไรเยอะวะ อ๋อเว็บปอยรีวิวไปเมื่อวานลูกค้า เดี๋ยวดูก่อนนะวันนี้คือมันมีของลงใหม่ๆด้วย เดี๋ยวจะไล่รีวิวไปเรื่อยๆนะคะ ตัวนี้แชปค่ะ ติดตามเลยลูกค้า
พี่ไปแม่นะมีกูดันนู้นด้วยนะ
โกดังนู้น
กูดันนู้น
ต้องทำด้วยเหรอ ทำไมอะ
ก็
ตามกฎหมายเขาไม่ให้วางพื้นเขาต้องห้อย
อะไรอ่ะ
ถังดับเพลิงไง
อ๋อ
พี่แม่ กูดันนู้นด้วยพี่โน อยู่นะพี่เอ๋เนี่ย พี่
พี่นุ่นด้วย ติดให้หน่อย ติดให้หน่อย เนี่ย แบรนด์เขานะคะ เนี่ย สกรีนมาอย่างดี ฮะ
อะไรเปล่าคุยกับพี่เขา
ไปดูด้วยนะเขาเนี่ยพี่สะอาดนะ ดูสีสิ ไม่หมองนะ ผ้าสีสด โอ้ยตัวนี้ก็น่ารัก อันนี้พิงก์ก็มาพิงก์ บางตัวก็ออกแนวแบบปักๆแบบเนี้ย น่ารัก ให้ดูทุกตัวเลยพี่จ๋า สีขาวก็คือขาวบริสุทธิ์ผุดผ่องจริงๆ อืม นี่ใครเนี่ย อุ้ยอันนี้ลายดอกก็สวยพี่ เขาไปติดโกดังนู้นนะ ทรงสวยเลยนะคะ ให้มันคลายตัวนิดนึง มันออกจากกระสอบมันจะยับหน่อยพี่ พี่แบบว่าเอาไปให้มันคลายตัวนะคะ เอาออกวางข้างนอกกระสอบสักพักหนึ่งมันคลายตัวนะ เนี่ยน่ารักไหม แฟชั่นน่ารักน่ารักเลยนะพี่ เมื่อเช้าอะไรมาลงใหม่ ใครชอบสั่งได้เลยนะคะ งานนี้นะ อุ้ย ตัวนี้น่ารัก นี่ เนี่ย อย่างตัวเนี้ยดูเรียบๆใช่ป่ะ แต่แบบตรงหน้าอกมีแบบเหมือนสร้อย แถมให้นะ แถมให้ เอ้า สวัสดีค่ะ เอาอะไรเนี่ย <laughs> เลือกเอา อืม มาเอาไปเลย โอ้ชอบผ้าเขามากเลยอะ ผ้าดีจริงๆ ดูสีดิ สดใสมาก เจ๊นี่ เอช แอนด์ เอ็ม อีกแล้ว บางตัวก็คือแบบ เนี่ยแชปค่ะพี่แบรนด์แล้วดูดิ ตัวนี้แบบมีลูกไม้ตรงนี้นะคะ นิดหน่อย อะไรอ่ะ เอ้า โอ้โห ผ้านิ่ม จัดได้เลยนะทุกคน ให้ดูทุกตัวค่ะ ใคร ใครแบบ อุ้ย เออ ตัวนี้ดิสนีย์น่ารักนะคะ ใครที่แบบเข้ามาไม่ทันดูต้นคลิปนะ เดี๋ยวคลิปจบพี่ไปไล่ย้อนดู แล้วดูว่า เออ แบบเนี้ย ขาย น่าจะขายดีหรือเปล่า ฮะ
เนี่ย ไม่ไม่ใช่นี่อันนี้
อะไรวะ
นี่อะไรใช่ใช่ <coughs> เฮ้ย
อุ้ย
อะไร ตามต่อ
เอาไหน เลือกมาเลย <laughs>
ให้ให้เลขขึ้นมาก็ได้
แต่ไม่ไม่เอาแล้วนะ อู้ เพราะว่าอะไรปะ มันไม่
สวย
มันไม่แม่นเสมอไป <laughs> โอนอย่างไว อุ้ย <laughs> พี่เอลุกเลย อ่าลูกค้าใครชอบงานแบบนี้นะคะ เนี่ย ป้ายเขาจะเขียนว่า Lady T-shirt Oversize นะคะ สี่สิบห้ากิโล คือสวยน้ำลายไหล แต่เพิ่งโอนกางเกงยีนไปเอง <laughs> ไม่เป็นไร ของมีมาเรื่อยๆ ของมีมาตลอดเลยพี่ ขายมาตลอดเลยนะ แต่รีวิวบ่อยๆ ไม่ค่อยไหว เพราะมันแบบเกือบสามร้อยตัว พี่วินัยประมาณ สามร้อยบวกลบนิดหน่อยแล้วกันนะ สี่สิบห้าโล ใครชอบ ใครอยากสั่งแคปหน้าจอไว้เผื่อ จะสั่งนะคะพี่ ก็จะได้ส่งให้แอดมินเขาเลยนะคะ เจอกันคลิปหน้าเลยพี่ รีวิวเรื่อยๆ ขอบคุณค่ะ ฮะ